สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เช้าวัน พฤหัสครับผมที่ 3 เดือน 10 นะครับเพื่อนๆครับ 2567 ครับเพื่อนๆ ก็ เมื่อวาน อัปเดตสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยนะครับ เมื่อวานนะครับผมก็นึกว่า น่าจะโอเคนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เมื่อวาน เนี่ยฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะเหมือนจะไม่ค่อยจะสวยแล้วนะครับเพื่อนๆนั่นนะฮะถึงผมถึงบอกว่าต้องตามดูเป็นวันๆไปครับเพื่อนๆนี่ฮะต้องตามดูเป็นวันๆไป นะครับ ก็ นี่ฮะนี่คือตลาดเซ็ตโดยรวมนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ก็เนี่ยนะฮะเราก็จะมาดูกันว่าวันนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า จุดสำคัญวันนี้ก็คือ ที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่า มีตัวที่น่าสนใจก็คือ Master นะครับ ตัว Master นะฮะก็ ตอนนี้ถือผมว่าไม่สวยแล้วนะฮะ Master นะครับ ถือว่าไม่สวยแล้วครับเพื่อนๆครับผมก็คือแบบที่บอกนะครับเพื่อนๆถ้าหลุด 49 บาทครับ ก็คือไม่สวยแล้วครับ ถ้าหลุด 49 บาท ก็เมื่อวานก็ปิดไป 47 บาท 50 สตางค์ครับ ก็คืออย่างนี้ทรงอย่างนี้ไม่สวยแล้วครับเพื่อนๆ ก็คือ ไม่ต้องมายุ่งครับ แล้วก็ปล่อยไปตั้งแต่ เราควรจะปล่อยตั้งแต่นี้ครับเพื่อนๆนี่ฮะเดี๋ยวผมจะขยายเพื่อนๆดู นี่ครับ คือถ้าหลุด 49 ครับยังไงก็ไม่สวยครับเนี่ย เพราะว่า ตรงนี้โลมันก็คือ 49 บาท ตรงนี้โลก็คือ 49 บาทครับ นี่ฮะเวลาเราจะ stop นะครับ เราจะต้องดูว่ามันย่ำลงราคาไหนครับเพื่อนๆเนี่ยนี่สำหรับสาย day trade นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าสาย swing trade ผมก็ คิดว่าไม่สวย นะฮะนอกจาก DW put อย่างเดียวถึงจะสวยครับ เพราะว่าถ้าขึ้นเนี่ยฮะมันแนวโน้มมันน่าจะลงก่อน นี่ครับมันน่าจะลงก่อนที่มันจะขึ้นครับ นะฮะมันน่าจะลงก่อนที่มันจะขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ นะครับ แล้วก็ตลาดก็เป็นอย่างนี้ด้วยนะฮะก็คือ Master นี่ก็คือ แบบที่บอกในคลิปนะครับเพื่อนๆถ้าหลุด 49 บาท หลุดตัวมันเนี่ย ก็คือไม่สวยละก็คือจำเป็นจะต้องหนี นะฮะผมก็เฝ้าอยู่ตัว Master นะครับ แต่เช้านี้นะครับเพื่อนๆตอนนี้มัน9โมง32 นาทีนะครับ Pre-Open มันเปิดเด้งครับเพื่อนๆ มันเปิดเด้งเป็น 47.75 ครับเพื่อนๆนะฮะแต่ว่า เราอย่าไปลุ้นเด้งเลยครับเพื่อนๆเราอย่าไปลุ้นเด้งเลยครับ เพราะว่าเด้งก็ เด้งเสร็จแล้วก็ลงต่อครับผม อันนี้คือความคิดผมเองนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมเองนะครับเพื่อนๆ Master เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวผมจะเฝ้ามาสเตอร์ไว้ นะฮะขอให้เวลาเขาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่อาทิตย์หน้ามาสเตอร์นะครับตอนนี้มีตัวอื่นๆ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดู นะครับ ตอนนี้มาสเตอร์เราต้องถอยก่อนนะครับก็ยังเหลือคราวนี้ก็จะมี C Farm ครับเพื่อนๆ C Farm นะฮะอันนี้เราจะเอาหุ้นเก่าๆมาคุยกันก่อนนะครับไม่ต้องหาหุ้นใหม่ก่อนนี่ฮะ ถ้าหลุด 1.34 ต้องทิ้งครับเพื่อนๆ ต้องทิ้งครับเมื่อวานเขา ปิด 1.35 นะฮะ ก็คือผมว่าถ้า 1.34 1.33 ก็คือจำเป็นต้องทิ้งเพราะว่าจุดตรงนี้มันก็คือโลก็คือ 1.33 เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้โล 1.34 ครับเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆพยายามดูว่าเขาย่ำตรงราคาไหนนะฮะ อันนี้โลก็คือ 1.34 นะครับ ผมเอาตัวนี้เป็นหลักก็ได้อ่ะอันนี้ก็คือ 1.33 ก็ให้2ราคาครับผมถ้าหลุดจุด 1.33 กับ 1.34 ครับเพื่อนๆแนะนำทิ้งครับทิ้งก่อนแล้วเราค่อย กลับมารับใหม่ นะฮะอันนี้คือ วิธีการเล่น C Farm นะครับ C Farm เมื่อวานตั้งแต่ 11 โมงครับเพื่อนๆ ตลาดแนวโน้มไม่ค่อยดีครับเพื่อนๆครับผมเมื่อวาน นะฮะเดี๋ยวผมขอกลับไปดูดัชนีอีกสักรอบนึงนี่ฮะตั้งแต่ 11 โมงเดี๋ยวเราไปดู time frame ย่อยกันครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ 11 โมงครึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเราไปดู time frame ย่อยกันครับเพื่อนๆ เจาะกันให้ลึกเลยครับ เอาสัก 10 นาทีครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย10 นาทีก็ นี่ฮะช่วงประมาณนี้ครับ ผมถอยเพื่อนๆดู นี่ครับก่อนจะ 11 โมงครับมีการทิ้งลงมาแล้วครับเนี่ย ก่อนจะ 11 โมงมีการทิ้งลงมาครับเพื่อนๆนี่ครับ นักลงทุนอาจจะ ได้ยินข่าวอะไรมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมก็ตามข่าวอยู่แต่ว่ายังไม่เจอข่าวอะไรเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะ เสร็จวันนี้ก็ มาดูกันครับเนี่ยมัน ตรงจุดนี้ครับเพื่อนๆตลาดเหมือนจะตั้งทรงให้เนี่ยนี่ครับตั้งทรงไม่รู้จะขึ้นก่อนแล้วก็ลงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราเดี๋ยวเราตามดูกัน แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าวันนี้มีหุ้นสวยสวยๆยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะ รีบอัพคลิปเลย นะครับเดี๋ยวจะรีบอัพคลิปเลย นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับเทรดด้วยความระมัดระวังครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ